สงครามการเงิน 4.0 ไล่จีนพ้นจากตลาดทุนสหรัฐ แนวรบใหม่ของสงครามเศรษฐกิจ สงครามการเงินกำลังเริ่มต้นขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายอาจจะใช้อำนาจทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงการตลาดและการลงทุน สงครามเศรษฐกิจการเงินได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แนวหน้าของการรบครั้งใหม่ในเดือนธันวาคม 2020 เกิดขึ้นในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา ดัชนีประกาศเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมว่าจะถอดหุ้นของบริษัทก่อสร้าง และบริษัทผู้ผลิตของจีน 4 บริษัท ออกจากการจดทะเบียนในดัชนีเพื่อตอบสนองคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐเมื่อเดือนที่แล้ว ห้ามไม่ให้นักลงทุนของสหรัฐซื้อหลักทรัพย์ของบริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดำ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2021 บริษัทที่ถูกถอดออกจากดัชนีในวันที่ 21 ธันวาคมได้แก่ 4 บริษัท ซึ่งรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหาว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับกองทัพของจีน นอกจากนี้ยังมีดัชนีของ S&P ที่ถอดถอนบริษัทจีน 21 แห่ง ออกจากดัชนีหรือกลุ่มหุ้นและพันธมิตร ที่ใช้ติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินตามคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐเช่นกัน หนึ่งในบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้คือ SMIC ผู้ผลิตชิปประมวลผลรายใหญ่ที่สุดของจีน ผู้ให้บริการเทคโนโลยีและการเฝ้าระวังความปลอดภัย ไฮวิชั่นนั้นตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับหัวเว่ย เพราะถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับการวิจัยและพัฒนาที่จะเกี่ยวข้องกับการทหาร แต่ทั้งสองบริษัทปฏิเสธเรื่องนี้ ส่วนรัฐบาลจีนก็ต้องเดือดร้อนเป็นธรรมดา ตั้งแต่ก่อนที่ดัชนีต่างๆ จะรับคำสั่งจากรัฐบาลทรัมป์ ทางกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็มีการแถลงการตอบโต้ออกมา โดยหัวชุนอิง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่า เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ความหมายดังกล่าวสวนทางกับหลักการแข่งขันในการตลาด และบอกว่าสหรัฐควรหยุดใช้อำนาจแห่งชาติและแนวคิดด้านความมั่นคงของชาติในทางมิชอบ เพื่อปราบปรามบริษัทต่างชาติ ต่อมาเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็เรียกร้องให้สหรัฐหยุดใช้อำนาจรัฐในทางมิชอบ เพื่อปราบปรามบริษัทต่างชาติและย้ำว่าจีนจะยังคงรักษาสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของบริษัทจีนต่อไป ถ้อยแถลงของหัวชุนอิน กับหวางเว่นปิง โจมตีเข้าไปที่หัวใจของระบบทุนนิยมอเมริกัน คือการเปิดให้มีการแข่งขันในตลาดอย่างเสรี แต่สหรัฐอเมริกากลับไม่ยอมให้จีนเข้ามาเป็นตัวเล่นในตลาดเสรีนี้ โดยอ้างเรื่องความมั่นคง ซึ่งจีนมองว่าไม่แฟร์ และสหรัฐอเมริกายังทรยศต่อหลักการพื้นฐานของประเทศตัวเองด้วย พรรครีพับลิกันของทรัมป์มีอุดมการณ์ที่มั่นคงมาก ในเรื่องของการปล่อยให้ตลาดและทุนเคลื่อนไหวอย่างเสรี โดยรัฐเข้าไปแทรกแซงน้อยที่สุด แต่สหรัฐอเมริกากลับเข้ามาแทรกแซงตลาดจีน จึงโจมตีในจุดนี้ เพราะคิดว่ามันคงจะแทงใจดำทรัมป์และพรรครีพับลิกัน แต่ทรัมป์และรีพับลิกัน หรือแม้แต่ไบเดนและเดโมแครตไม่สนใจอยู่แล้ว พวกเขายังคงยึดมั่นในหลักทุนนิยมเสรีต่อไป เพียงแต่มันต้องเล่นแบบแฟร์ๆด้วย เพราะสหรัฐอเมริกา มองว่าจีนเล่นแบบไม่แฟร์ ตรงที่นำบริษัทที่เอี่ยวกับกองทัพเข้ามาหากินกับตลาดสหรัฐอเมริกา บางครั้งอดคิดไม่ได้ว่าจีนกำลังคิดการใหญ่อะไรหรือไม่ หรืออาจกำลังจะทำเหมือนกับสุภาษิตหนัง กำลังภายในจีนที่ว่า ถ้าไม่เข้าถ้ำเสือก็จะไม่ได้ลูกเสือ ถ้ำเสือก็คือตลาดทุนสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดชั้นนำของโลก และเป็นหัวใจของระบบทุนนิยมสหรัฐ และลูกเสือก็คือเงินทุนจากตลาดเหล่านี้ หากเป็นสมัยก่อนที่จีนไม่ได้เป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงมากนัก สหรัฐก็คงปล่อยให้จีนเข้ามาเล่นกับลูกเสือได้ แต่เมื่อจีนกับสหรัฐแย่งกันเป็นใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ การให้ศัตรูเข้ามายุ่มย่ามในถ้ำ แถมเข้ามาเล่นกับลูกของตัว ย่อมไม่ใช่เรื่องที่สมเหตุสมผลอีก นั่นก็เพราะตลาดทุนและระบบเศรษฐกิจสามารถใช้เป็นอาวุธได้ เศรษฐกิจสหรัฐอาจตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยง หากได้คู่กรณีเข้ามายึดกุมทุนในประเทศมากเกินไป นี่เองที่ทำให้ทุนในตลาดหลักทรัพย์ทุนสหรัฐมีสภาพเหมือนลูกเสือ เพราะมันอาจจะเติบโตเป็นเสือร้ายที่กลับเข้ามาขย้ำสหรัฐ หากถูกใช้โดยฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะจีนที่ต่างจากคู่กรณีของสหรัฐอเมริการายอื่น เช่นโซเวียตรัสเซีย ตรงที่จีนเก่งกาจในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างหาตัวจับได้ยาก ส่วนโซเวียตรัสเซียอ่อนด้อยในเรื่องนี้จนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่โซเวียตพ่ายสงครามเย็นกับสหรัฐอเมริกา ก็เพราะความอ่อนด้อยในเรื่องนี้ แต่สหรัฐอเมริกาคงกลัวแล้วว่า จีนอาจจะใช้จุดแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาบ่อนทำลายตน บริษัทจีนที่ถูกขึ้นบัญชีดำบางแห่ง บอกแล้วว่า ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่สหรัฐก็อ้างว่า มีหลักฐานความเกี่ยวข้องกับกองทัพปลดแอกของประชาชนจีน ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากองทัพปลดแอกของประชาชนจีน หรือ PLA ไม่ได้มีแค่กองทัพ แต่ยังมีหน่วยการลงทุนแบบบริษัทเอกชนด้วย โดยบริษัทของกองทัพมุ่งทำกำไร ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถสร้างรายได้อย่างเพียงพอ เพื่อชดเชยงบประมาณที่ได้รับมา ไม่เพียงพอในการดำเนินปฏิบัติการ พูดสั้นๆก็คือกองทัพจีนทำธุรกิจเพื่อนำมาหนุน ปฏิบัติการตัวเอง ดังนั้นการลงทุนใดๆของกองทัพจีน จึงเป็นการส่งเสริมเขี้ยวเล็บให้ตนเอง หากจีนเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่โตหรือทรงอำนาจ การที่บริษัทจีนจะเอี่ยวกับกองทัพคงจะเป็นปัญหาน้อยกว่านี้ แต่นี่จีนกำลังทะเลาะกับอินเดียถึงขั้นเกือบจะเป็นสงครามย่อยๆ และยังมีการท้าทายด้านยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกา ในบางพื้นที่เช่นทะเลจีนใต้ และในทะเลจีนตะวันออก ต่อให้บริษัทที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำไม่ได้เอี่ยวถึงขั้นลึกซึ้งกับ PLA หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยก็ว่าได้ หรืออาจจะถึงขั้นป้ายสีโดยสหรัฐอเมริกา แต่เพราะสถานะของจีนอย่างที่ว่า กล่าวไปข้างต้น สหรัฐก็ไม่อาจจะไว้วางใจจีนได้อยู่ดี อย่างน้อยๆ ก็ต้องหาทางสกัดไม่ให้เข้ามาข้องแวะกับตลาดทุนสหรัฐมากเกินไป อย่างหนักที่สุดก็คือทำแบบทรัมป์ โจไบเดนอาจจะยิ้มหวาน เพราะเขาคิดเหมือนทรัมป์ในเรื่องของการต้านจีน การที่ทรัมป์ช่วยขึ้นบัญชีดำของบริษัทจีน กับไล่ออกจากตลาดหุ้น ช่วยให้ไบเดนตีสองหน้ากับจีนได้ถนัดขึ้น ไบเดนจะไม่เล่นงานจีนโผงผาง แต่เขาจะเล่นงานจีนแน่นอน ไบเดนก็ย่อมรู้ว่าจีนกำลังใช้ทุนนิยมให้เป็นประโยชน์ เช่นเดียวกับนักการเมืองสหรัฐหลายหลายคน คงคิดเช่นกันว่า แต่มีทรัมป์ที่กล้าบีบให้จีนกอบโกยจากทุนนิยม เหมือนกับต้อนให้จีนกลับไปเป็นจีนสังคมนิยม ที่อยู่อย่างปากกัดตีนถีบ ซึ่งจีนตอบสนองด้วยการประกาศแนวทาง ยึดด้วยลำแข้งของตนเอง อเมริกาผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองบางคน เคยเชื่อว่า หากจีนได้เข้าถึงทุนนิยม จีนจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แน่นอนว่า วิธีคิดแบบนี้ดูเหมือนว่าจะไร้เดียงสาทางการเมือง แต่บริษัทที่ไม่ไร้เดียงสา มันเป็นวิธีคิดที่คาดหวังเอาไว้สูง เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในลักษณะสงครามเย็น ซึ่งมันได้ผลกับจีน ตอนที่จีนยังต้วมเตี้ยมและยากจน และตอนที่จีนเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเพื่อต้านโซเวียต